สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้ว ในรายวิชาภูมิศาสตร์นะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างนักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย เราเรียนเรื่องสาเหตุและผลกระทบกันไปใช่ไหมคะ ตอนนี้นักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสาเหตุเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง รู้แล้วใช่ไหมและนักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละสาเหตุเนี้ยมันมีผลกระทบยังไงต่อตัวของเราหรือว่ารอบๆตัวของเราบ้าง ทราบแล้วใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าแต่ละ สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ละผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแนวทางในการแก้ไขสาเหตุนั้นยังไงบ้าง นักเรียน พอจะมีใครทราบบ้างไหมคะ ยังไม่ทราบกันดีใช่ไหม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครูก็ขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอครูไหมเอ่ย ถ้าใครไม่เห็นบอกครูได้เลยนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะมาดูสองรูปภาพนี้นะคะครูก็อยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าสิ่งแวดล้อมของที่อยู่รอบๆตัวเราตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ต้นไม้น้อย อากาศร้อน มีมลพิษเยอะใช่ไหม และนักเรียนคิดว่าปัญหาเหล่านี้มันมีแนวทางการแก้ไขบ้างไหมคะ ก็อาจจะพอมีแนวทางการแก้ไขใช่ไหม และ แนวทางการแก้ไขก็จะต้องทำไมใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็แก้ไขให้เหมาะสมให้ตรงจุดนั้นใช่ไหม ใช่แหละเก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนเห็นหน้าจอครูไหม เห็นนะ นักเรียนคิดว่าหน้าจอที่นักเรียนเห็นเนี่ยรูปภาพที่ครูเอามาเนี่ยมันเป็นรูปภาพอะไร เผาขยะขยะกองใหญ่ไหมที่เผานักเรียนเห็นไหม เห็น กองใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วควันก็ลอยเยอะเลยใช่ไหม และนักเรียนคิดว่าเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงบ้างเผาขยะกองใหญ่แบบเนี้ย อากาศร้อนขึ้นเป็นมลพิษเพราะว่าทำไมคะเกิดจากการที่เราเผาขยะแล้วเผารวมๆกันใช่ไหมนี่ได้มีการแยกขยะไหมคะนักเรียนลองดูบนรูปหน้าจอ ไม่ได้มีการแยกเนาะเผาเลยใช่ไหม และนักเรียนคิดว่านักเรียนมีวิธีการหรือว่าแนวทางการแก้ไขยังไงแบบให้ลดการเผาขยะให้น้อยลงที่สุดมีไหมคะ มี ไหนใคร พอจะมีวิธีแนวหรือแนวทางในการที่จะ ไม่ค่อยให้คนเนี่ยเผาขยะ ไหนลองยกตัวอย่างให้ครูฟังซิมีใครบ้างเอ่ยใครรู้บ้างไหนยกมือ จัดตั้งธนาคารขยะในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนใช่ไหม ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ ทำให้คนเนี่ย ไม่เผาขยะเนาะ แล้วก็จะทำให้คนเนี่ย หัดแยกขยะอีกด้วย ว่าจะเอามา ซื้อมาขายมาแลกแต่ละทีเนี่ยก็ต้องแยกขยะออกเป็นแต่ละประเภทใช่ไหม ใช่แล้วก็จะหัดให้คนทั่วๆไปนะคะหัดแยกขยะได้อีกด้วยแล้วก็ยังลดการเผาขยะอีกด้วย การเผาขยะนะคะผลกระทบก็มีมากมายเลยล่ะไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนทำให้เกิดมลพิษควันต่างๆนะคะและแนวทางที่นักเรียนแนะนำมาแต่ละคนเนี่ยก็ใช้ได้ทางนั้นเลยนะคะแล้วก็เรายังสามารถรณรงค์ให้ช่วยกัน ลดการเผาขยะได้อีกด้วยเอาขยะมาแลกเป็นของใช้ก็ได้ เอามาแลกเป็นสิ่งของต่างๆเอามาแลกเป็นเงินเอามาขายอันนี้ก็ได้ นักเรียนพอรู้เกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขแล้วใช่ไหมคะพอมองภาพออกแล้วใช่ไหมว่าการแก้ไขประมาณเนี้ย กับเหตุการณ์นี้มันพอจะทำกันได้ใช่ไหม นักเรียนพอรู้แล้วใช่ไหมคะ พอรู้แล้วต่อไปครูก็มีใบงานให้นักเรียน เดี๋ยวดูใบงานกันเลย อันนี้เป็นแนวทางในการ ครูก็จะให้นักเรียนเห็นใบงานไหมคะ เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาจากรูปที่ครูกำหนดให้รูปแรกที่ครูมาให้เนี่ยเป็นรูปอะไรเอ่ย เผาป่าไฟป่าใช่ไหม และรูปที่สองล่ะ ควันจากไหน ควันจากโรงงาน และนักเรียนดูในรูปภาพสิควันจากโรงงานผู้คนที่เดินไปเดินมานี่เป็นยังไง เกิดมลพิษใช่ไหมควันเข้าจมูกใช่ไหม และรูปที่สามล่ะ น้ำท่วมน้ำท่วมนี่เกิดผลกระทบเยอะไหมคะ เยอะและดูซิข้าวของพังเสียหายไหม พัง นักเรียนลองบอกครูซิว่า แนวทางการแก้ไขในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันมีวิธีแนวทางการแก้ไขยังไง เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วครูก็จะสุ่มให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังโอเคไหม โอเค นักเรียนเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ครู stop share นะ นักเรียนมีใครทำใบงานยังไม่เสร็จไหมคะ เสร็จกันแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวครูก็จะสุ่มนักเรียนออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังนะคะ ไหนปัญหาแรกมีใครจะอาสาไหม ปัญหาแรกคืออะไร การเผาป่าใช่ไหมคะ การเผาป่ามีแนวทางการแก้ไขยังไงไหนใครบอกครูได้บ้าง ใช่ ไม่เผาขยะหรือว่าพวกเศษวัชพืชใช่ไหมคะ หรือไม่จุดไฟ ที่กลางป่า ใช่ไหม แล้วก็ทำไมคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มันเยอะๆใช่ไหม ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็จะไม่เผาขยะ ในพื้นที่ตรงนั้น ไม่ไปจุดกองไฟในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ เพื่อลดการเกิดไฟป่า แล้วไหนเอ่ยมีใครต่างจากเพื่อนไหมคะ มีใครมีวิธีอื่นอีกไหม รณรงค์การ เผาป่าใช่ไหม ใช่ วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เป็นแนวทางการแก้ไขเหมือนกันเนาะ และรูปที่สองล่ะ รูปอะไร ควันจากโรงงาน แนวทางการแก้ไขเป็นไงคะ ไหนใครบอกครูได้บ้าง รณรงค์เหมือนกัน รณรงค์ทำไมคะ ให้มีส่วนร่วมในการป้องกัน เพื่อไม่ให้ทำไมคะ เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ แล้วก็ช่วยกันปรับปรุงระบบการกำจัดขยะ เพื่อลดการเผาขยะในที่โล่ง ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ได้กับ ไปแก้ไขในที่เราเผาขยะก็ได้เหมือนกัน ที่ข้างต้นเราพูดกันมาเนาะ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะรณรงค์ ไหนรูปที่สามลาน้ำท่วม นักเรียนมีวิธีแนวทางการแก้ไขยังไงคะ ถ้าเกิดน้ำท่วม ไหนใครบอกครูได้บ้าง นักเรียนเขียนอะไรกันมาไหน ยกตัวอย่างให้ครูฟังซิ สักคนหนึ่งค่ะ ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องการปลูกป่าหรือว่าทุ่งหญ้าใช่ไหม เพื่อทำไมคะ เพื่อไม่ให้ น้ำไหลเร็วจนเกินไป หรือว่าช่วยกัน ไปถึงการสร้างเขื่อนฝายกันน้ำเพื่อชะลอการไหลน้ำเร็วไม่ให้รุนแรงมากใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน มีใครต่างจากเพื่อนไหมเอ่ย ก็อาจจะมีบางคนที่ต่างกับเพื่อน แล้วก็บางคนก็ไม่ต่างนะคะ บางคนก็อาจจะมีประมาณแนวทางการแก้ไขคล้ายๆกัน เดี๋ยวถ้าใครทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็ถ่ายรูปส่งให้ครูทางไลน์นะคะ หรือถ้าใครยังไม่เสร็จก็ ครูให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะถ้าเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูทางไลน์ได้เลย นักเรียนคิดว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาจากใบงานที่นักเรียนทำเนี่ยมีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์กับตัวนักเรียนด้วยใช่ไหม แล้วนักเรียนคิดว่าวันนี้ แนวทางที่นักเรียนลองบอกครูมาเนี่ยใช้ได้จริงไหมคะ ใช้ได้จริงใช่ไหม เราสามารถทำกันเองได้ง่ายๆเลยอย่างเช่นการรณรงค์เราช่วยให้ทุกคนเรา เป็นกระบอกเสียงรณรงค์ในแต่ละอย่างได้เนาะอย่างการรณรงค์ ไม่เผาป่า ช่วยกันปลูกต้นไม้ไม่เผาขยะ อันนี้ก็เป็นการรณรงค์แล้วช่วยกันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างเนี่ย นักเรียนจำได้ไหมที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ต้นคาบ แนวทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ใช่แล้วแล้วนักเรียนคิดว่าปัญหาเหล่านี้ที่เราแก้ไข มาส่งผลดียังไงต่อตัวเราและสิ่งแวดล้อมคะ ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นน่าอยู่มากขึ้น และถ้าเราไม่ตัดไม้ไม่ทำลายป่าไม่เผาขยะ โลกจะเป็นยังไงคะ จะมีอากาศที่เย็นขึ้นโลกก็จะน่าอยู่ชุ่มชื่นใช่ไหมอากาศดีขึ้นแล้วก็ไม่มีมลพิษอื่นๆใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็เรียน จบไปแล้วเกี่ยวกับการ แก้ไขปัญหา สิ่งแวดล้อมนะคะที่เกิดขึ้นตามสิ่งแวดล้อมเนาะ ครูก็หวังว่านักเรียนนะคะจะนำความรู้ที่ได้เรียนกันไปในวันนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ